ถ้าให้กูจัดงานมอบรางวัลให้กูได้ได้นะถ้ามึงจะหน้าด้านกล้ามารับรางวัลนะเดี๋ยวกูจะเกณฑ์ลูกศิษย์ไปเป็นพันคนเลยมึงไม่ต้องกลัวเรื่องการเกณฑ์คนมาเป็นหน้าม้ากูเก่งมาก เพราะมึงชอบใส่ร้ายป้ายสีกูว่ากูทำคอนเทนต์ไง กูทำคอนเทนต์ให้คนเนี่ยมาติดตามกูคนมากรีดมากากูทำคอนเทนต์ไม่ได้สอนธรรมะจริงหรอกทำคอนเทนต์เพื่ออะไรนะ เพื่ออะไรนะเพื่อผลประโยชน์อ่าทำคอนเทนต์เพื่อที่จะได้ใช้หนี้ใช้สิน มานี่ เดี๋ยวกูมอบรางวัลให้มึงดีเด่นแห่งปีเดี๋ยวกูจัดให้กูเก่งแล้วในการเอาหน้าม้ามาล้อม มึงมารับรางวัลหน่อยนะเดี๋ยวกูทำโล่เดี๋ยวกูทำโล่กระโถนให้มึงใบหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวกูทำเป็นแท่นอย่างเงี้ยนะ หล่อขึ้นมามีก้านและข้างบนเนี่ยเป็นกระโถน เนี่ยกระโถนอยู่บนเนี้ยนะอ่าเอากระโถนวางนี่แทนมีก้านแล้วกระโถนวาง กูมอบให้มึง กูจะเป็นคนจัดงานนี้เองคนแรกเดี๋ยวกูเชิญคนมีชื่อเสียงมามอบให้มึงก็ได้เดี๋ยวกูเชิญคุณแพรรี่ก็ได้นะ เดี๋ยวกูเชิญคุณแพรรี่มามอบ มอบโล่ให้มึงประกาศเกียรติคุณ ด่าฉ่ำ กูก็ด่าฉ่ำ เอาสิ กูชอบมาก พอกูด่าจนเหนื่อยแล้ว
นะครับถือโอกาสแล้วครับ
เออสาธุอนุโมทนาแต่พรุ่งนี้เจอกัน เขาด่าอะไรกูกูไม่เข้าใจเลยอะด่าทุกวัน กูมหัศจรรย์มากเลยกูเลื่อนดูมีแต่ด่ากูอะ ทุกคลิป แต่เขาบอกว่าโอ้ยไอ้คนไอ้เบียร์เนี่ยเบียร์ไอ้ตื่นไอ้ตื่นกรรม มึงไม่ได้รู้ธรรมะจริงเลยธรรมะจริงๆไม่เป็นแบบนี้หรอกแล้วก็อ้างโอ้ตัวเนี่ยเขาเนี่ยเป็นแบบสายโพธิสัตว์เขาเนี่ยรู้จริงรู้แท้ คนรู้จริงนี่ต้องเขานี่กูแบบ รู้แต่ปฏิบัติไม่ได้อย่างมึงไม่รู้ดีกว่าไหม รู้แต่นั่งด่าชาวบ้านเลยกูนี่ไม่เคยเลยนะ จะมานั่งเอามึงมาด่าเนี่ยไม่เคย กูมหัศจรรย์มากเออแปลกแต่บอกตัวเองปฏิบัติธรรมแต่บอกตัวเองรู้ธรรมเนี่ยนะ แต่ด่ากูทุกวันเนี่ยนะด่าชำกูถึงบอกว่ากูต้องมอบโล่ให้มึงแล้วแหละ ต้องมอบโล่จริงๆมอบโล่ กูยอมเลยอ่ะโอ้โหกูเจอกูอยากเจอหน้ามากเลยกูอยากยกมือไหว้อ่ะ กูเกิดมากูไม่เคยเจอใครหน้าด้านขนาดเนี้ยกูอยากยกมือไหว้คนหน้าด้านด้านแบบเนี้ยที่กล้าแถไถตัวเองว่าตัวเองรู้ธรรมะแต่ด่าชาวบ้านฉ่ำขนาดเนี้ยกูอยากยกมือไหว้คนหน้าด้านแบบนี้จังเลยอ่ะมาให้กูไหว้หน่อยได้ไหมกูอยากไหว้ให้กูก้มกราบกูก็กราบนะกูจริงๆเพราะกูเกิดมากูไม่เคยเจออะไรประเภทนี้ กูไม่เคยเจอเลยคนประเภทนี้กูไม่เคยเจอกูอยากกราบสักครั้งเป็นบุญตาบุญใจกูเหลือเกินว่ากูได้มีโอกาสกราบคนเลวคนชั่วได้มากขนาดนี้ กูได้กราบที่มีคนจิตใจหยาบกระด้างกล้าโอ้อวดตัวเองว่าตัวเองเหนือกว่าใคร กูอยากเจอคนประเภทนี้มากเลยกูขอเจอได้ไหม นัดให้กูหน่อยสิใครรู้จักอ่ะนัดให้กูหน่อย กูจะเอาพานคำมาไปขอโทษมันที่กูเคยทำเลวทำชั่วอะไรบ้างซึ่งกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูไปโกรธไปเกลียดไปทำอันตรายร้ายแรงอะไรเขาในตอนไหน กูเคยไปทำร้ายโคตรพ่อโคตรแม่มันตอนไหนกูไม่เคยทำเลยกูยังงงอยู่ทุกวันนี้โคตรเง่าสักราชมันที่มันเป็นอยู่ทุกวันเนี้ยกูเคยไปจองล้างจองผลาญอะไรมันหน้าตาผิวพรรณมันกูยังไม่เคยเจอด้วยซ้ำกูอยากเอาพานขมาไปยกขอโทษเขาอะ ติดต่อให้กูหน่อยได้ไหมคนที่เกลียดกับ กูจะเชิญทุกคนมาออกไลฟ์สดและกูจะขอขมาขอโทษกรรมใดที่กูเคยทำไว้กรรมใดที่กูเคยก่อไว้จะกระทำด้วยความตั้งใจก็ตามไม่ตั้งใจก็ตามซึ่งกูไม่รู้เลยกูจะยอมขอโทษ กูพูดจริงนะติดต่อให้หน่อย ถ้ามันหน้าด้านกล้ารับกูจะไปไหว้มัน กูจะเตรียมพานธูปเทียนไป แล้วกูจะขอโทษอะไรที่กูเคยทำผิดทำพลาดจะชาตินี้ก็ดีจะอดีตชาติก็ดีกูของดซึ่งโทษเรื่องเกินเหล่านี้อะไรที่กูเคยทำผิดทำพลาดไว้กูของดซึ่งโทษเรื่องเกินเหล่านั้นอย่าถือโทษโกรธเคืองอย่าด่าฉันฉ่ำอีกเลย ขอทำคืนต่อธรรมอะไรที่ฉันผิดฉันขออนุโมทนาฉันขอรับส่วนผิดนั้นแล้วฉันจะขอเปลี่ยนนิสัยสันดานของฉันไม่กระทำสิ่งนั้นอีกเธอเมตตาฉันเถิดเธออย่าด่าฉันอย่าด่าฉันฉ่ำอีกเลย เลิกด่าฉ่ำฉันเถอะ ทุกวันนี้ฉันเนี่ยแฉะไปหมดแล้วเพราะการด่าฉ่ำของเธอ เออมึงด่ากูฉ่ำตอนนี้กูแฉะไปหมดแล้ว แฉะจากน้ำลายมึงน่ะ แพ้จากการสำลอกน้ำลายของมึงที่ด่ากูทุกวันทุกวันจนกูเนี่ยแฉะไปหมดแล้ว สงสารกูเถอะ ติดต่อมาได้นะถ้าเกลียดกูขนาดนั้นน่ะกูยินดีนะ อยู่ที่ไหนกูจะนั่งรถไป กูไปได้นะแต่กูขอไลฟ์สดนะ กูจะดูว่ามึงจะหน้าด้านขนาดไหนทั้งทั้งที่กูไม่ได้ทำผิดอะไรกับมึงแต่มึงจะกล้ารับไหว้กูไหมกูรอดู ติดต่อมาได้นะถ้ายินดีให้กูไปไหว้ได้เลย กูจะขอโทษแล้วกูจะขอโทษจากใจด้วยจริงๆ กูจะขอโทษจากใจเลย เออและกูจะถามด้วยว่ากูเคยทำอะไรไว้กับมึง ช่วยสาธยายหน่อย กูอยากรู้แค่นี้เลยว่าเกลียดกูได้เรื่องอะไร แค่นี้กูไปทำอะไรให้มึงกูอยากรู้แค่นี้เลย การที่ใครจะเกลียดใครการที่ใครจะเกลียดเรา ถ้ากูไปทำร้ายเขา กูเคยด่าทอต่อว่าเขา กูจะยอมขอโทษเลยนะ กูยินดีมากเลยเพราะกูทำผิดจริงๆ แต่เนี่ยทุกวันเนี่ยกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูทำผิดอะไรกับคนเหล่านั้น กูยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาด่ากูด้วยเรื่องอะไร กูเคยไปทำอันตรายแก่คนในครอบครัวเขาเวลาใด กูเคยไปทำอันตรายต่อตัวเขาในเวลาไหน กูยังไม่รู้เลยเนี่ย แต่เขาตามด่ากูแบบสาเสียเทเสียมากทุกคนเลยนะ ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งนะ คนเรามันจะเกลียดกันได้อะเฮ้ย อย่างข้างบ้านกูเนี่ยสมมุตินะข้างบ้านกันอะข้างบ้านพวกมึงอะทะเลาะกันอะ เพราะมันมีความทะเลาะกันใช่ป่ะมันมีการเบียดเบียนเดือดร้อนกันมันจึงทะเลาะกันใช่ป่ะ แต่เนี้ย เขาทะเลาะกับกูเขาเกลียดกูเขาด่ากูอะกูไม่เคยเจอเขาด้วยนะกูไม่เคยด่าเขาเลยนะกูไม่เคยบริพาทเขาเลยนะแต่เขาเกลียดกูอะ เขาโกรธกูอะเขาอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกูอะถามให้กูหน่อยได้ไหมว่าเขาเกลียดอะไรกู กูทำอะไรอันตรายในชีวิตเขาเหรอ กูอยากรู้แค่นี้เลยว่ากูทำอะไร เอาเฉพาะชีวิตเขานะเอาเฉพาะตัวเขานะกูทำอะไรให้เขา ไม่ใช่ว่าก็มันสอนธรรมะผิด ไม่เกี่ยวกับมึง กูสอนธรรมะผิดไม่เกี่ยวกับมึง ก็มันด่าคนอื่นใช่กูด่าคนอื่นแต่กูไม่ได้ด่ามึง ก็มันตอบคำถามโวยวายกูโวยวายของกูกูไม่ได้โวยวายใส่มึง โกรธอะไรกู สิ่งที่กูอยากรู้คือโกรธอะไรกูเกลียดอะไรกู ตอบกูได้ไหมตอบให้กูฟังหน่อยตอบให้กูชื่นใจหน่อยว่าเกลียดอะไรกู ตอบได้ไหม คนที่เกลียดกูทุกคนช่วยตอบคำถามกูหน่อยว่าเกลียดกูด้วยเรื่องอะไร ด่ากูด้วยเรื่องอะไร อาฆาตพยาบาทมาดร้ายกูด้วยเรื่องอะไรใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยเรื่องอะไรต้องการจะล้มล้างกูด้วยเรื่องอะไรต้องการจะทำลายกูด้วยเรื่องอะไร ตอบได้ไหม ตอบหน่อยอยากรู้ นัดเจอได้นะ กูเนี่ยโคตรแฟร์เลย นัดเจอกูได้เลย ไม่มีตังค่ารถกูจ่ายให้ ไม่จำเป็นต้องมาเจอกูที่บ้านไปเจอข้างนอกก็ได้ ไปเจอตามสถานที่ที่คนเยอะๆก็ได้ ไม่มีตังมาเจอกูอยากตีกูอยากด่ากูกูจ่ายตังนะ มึงไม่เคยเจอคนในโลกนี้หรอกที่จะสามารถจ่ายตังค์ให้มึงอ่ะที่เกลียดกูแล้วมาด่ากูต่อหน้าไม่มีใครจ่ายตังค์ให้มึงหรอกแต่กูจะจ่ายตังค์ให้ มาจากต่างจังหวัดมาจากไหนกูยินดีจ่ายตังค์ให้นั่งแท็กซี่มาก็ได้ ขับรถมาเองก็ได้กูจะเติมน้ำมันให้ถ้าไม่มีตังค์ นั่งเครื่องบินมาก็ได้นะถ้ามาไกลกูจะจ่ายตั๋วเครื่องบินให้แพงแค่ไหนกูก็จ่ายเพราะกูอยากเจอมึงกูอยากคุยกับมึงตัวต่อตัวว่าทำไมมึงถึงเกลียดกูขนาดนี้ ทำไมมึงถึงอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกูหนักหนาสาหัสขนาดนี้ ทำไมมึงถึงเอากูไปแขวนเอากูไปด่าเอากูไปเกลียดชังเอากูไปสร้างความร้าวฉานเอากูให้คนอื่นมาด่าเอากูไปโพสต์ประจานให้คนอื่นมาร่วมกันด่ากูอยากรู้ว่า กูเกลียดมึงเกลียดอะไรกู ทำไม มาเจอกูหน่อยได้ไหมกูจะออกค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์ให้กูจะดูแลมึงอย่างดีกูจะไม่ด่ามึงสักคำกูจะไม่พูดมึงพูดกูกับมึงสักคำกูจะอยู่เจอเจอมึงด้วยความเคารพนอกกูเจอมึงกูจะยกมือไหว้มึงก่อนด้วยซ้ำมึงไม่ต้องกลัวกูไม่มีอัตตาตัวตนไม่มีมานะทิฏฐิ หรือมึงจะให้กูขับรถไปหามึงที่บ้านก็ได้กูยินดีไป นัดได้ไหมกูอยากรู้ว่าเรื่องอะไร กูอยากรู้แค่นี้เลยเกลียดกูด้วยเรื่องอะไร กูยินดีไป ไปที่ไหนก็ได้ถ้าเวลาตรงกันกูยินดีไปเสมอ กูฝากถึงคนที่เกลียดกูทุกคนนะกูอยากรู้แค่นี้เลยเกลียดกูด้วยเรื่องอะไร กูทำร้ายมึงตอนไหน ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะเอาเฉพาะตัวมึง กูทำมึงตอนไหน กูทำให้มึงเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลตอนไหน กูเคยฉ้อโกงโคตรพ่อโคตรแม่โคตรเหง้าสักการะหรือเคยฉ้อโกงมึงตอนไหน กูเคยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกพูดยุยงให้แตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อใส่มึงตอนไหน ตอบกูหน่อยเอาเฉพาะมึงนะ ตอบหน่อยอยากรู้แค่นี้แหละ กูอยากรู้แค่นี้เลย มึงจำไว้นะคนจะทะเลาะกันในโลกนี้ได้สองอย่าง กูเนี่ยไม่เคยทะเลาะกับใครมีแต่คนเนี่ยพยายามจะมาทะเลาะกับกู นักอภิธรรมอะไรสารพัดที่กำลังออกมาด่ากูนักหมอดูร่างทรงอะไรต่างๆนาที่พยายามจะออกมาด่ากู มึงจำไว้นะมึงฟังคำพระพุทธเจ้าที่มึงบอกว่ามึงศึกษากันดีนักดีหนา สองอย่างที่ทำให้มึงกับกูทะเลาะกันได้ซึ่งกูเนี่ยไม่ได้ไปทะเลาะกับมึง แต่มึงเนี่ยมาทะเลาะกับกูสองอย่างที่มึงทะเลาะกับกูหรือมึงเกลียดกูหนึ่งความอิจฉา สองคือความตระหนี่ มึงอิจฉาที่กูสอนธรรมะแล้วมีคนฟังมาก มึงอิจฉาที่มึงสอนธรรมะแล้วไม่มีคนฟังมึงเรื่องที่หนึ่งมึงอิจฉากู เรื่องที่สองมึงตระหนี่ มึงหวงหวงว่าอะไรมึงสอนธรรมะมาตั้งนานเรี่ยไรเงินบริจาคมาตั้งนานไม่ประสบความสำเร็จกูมาสอนธรรมะไม่นานคนบริจาคคนซื้อเสื้อซื้อของกูมากมายมหาศาล มึงตระหนี่ไม่อยากให้ใครเนี่ยบริจาคเงินไม่อยากให้ใครเนี่ยซื้อเสื้อกูไม่อยากให้ใครเนี่ยแบ่งปันรายได้ที่มึงเคยได้จากการบริจาคก่อนหน้านี้มาให้กูเพราะมึงสูญเสียรายได้เนี่ยเรียกว่าความตระหนี่ มึงอิจฉาริษยาโกรธอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกูด้วยสองประการนี้มึงอย่าเถียงนะว่าไม่จริง ถ้ามึงเถียงว่าไม่จริงมึงกำลังเถียงพระพุทธเจ้า เพราะอะไรเพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้บอกเองว่าคนในโลกนี้อาฆาตพยาบาทเกลียดชังทำลายทำร้ายกันได้ มีแค่สองเรื่องนี้เท่านั้นอิจฉาและขี้เหนียว สองเรื่องนี้เท่านั้น มึงเถียงไม่ได้ ถ้ามึงเถียงไม่จริงมึงเถียงพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เรื่องจริงมันโกหกกูไม่ได้เถียงเรื่องนี้มึงเถียงพระพุทธเจ้า มึงหนีเรื่องนี้ไม่ได้ มึงจำไว้นะมีสองอย่างที่มึงด่ากูมึงเกลียดกูทุกวันนี้อัดคลิปด่ากูทุกวันนี้ไม่มีเหตุผลอื่นเลยไม่ใช่การปกป้องพระศาสนาไม่ใช่การปกป้องพระธรรมไม่ใช่การปกป้องหลักคำสอนครูบาอาจารย์มึงกำลังอิจฉา และมึงกำลังตระหนี่เพราะสองอย่างนี้เท่านั้นในโลกทำให้คนเกลียดกันได้ทะเลาะกันได้สองอย่าง มึงอิจฉากูจ้าฟังปากกูนะจ๊ะมึงอิจฉากู มึงตระหนี่มึงขี้เหนียวไม่ยอมแบ่งปันรายได้ให้ใคร มึงอิจฉากูจ้า มึงขี้เหนียว มึงไม่อยากแบ่งปันรายได้ใครมึงอยากได้คนเดียวมึงอยากได้เรื่องบริจาคคนเดียว มึงอยากประสบความสำเร็จคนเดียวคนอื่นประสบความสำเร็จไม่ได้ถ้ามึงไม่ประสบความสำเร็จมึงอิจฉา วันนี้กูจัดฉ่ำมาก นาน เก็บกด กูเห็นคนด่ากูมาบ่อยมากกูไม่เคยสนใจอะไรใครเลย ไม่ด่ากลับไม่เถียงกลับไม่ตัดคลิปอะไร เสียเวลา กูด่ารวมเลยทีเดียวจบ ใครทำก็รับไป ใครไม่ได้ทำอยู่เฉยๆนะอย่าสารแหน่นะไม่งั้นเดี๋ยวมึงโดนอีกชุดหนึ่งใครทำรับไปใครไม่ทำอยู่เฉยๆนะจ๊ะถ้าอยู่ไม่เฉยเดี๋ยวมึงเดินอีกชุดหนึ่ง วันลอยกระทงเพิ่งผ่านไปมึงอย่าให้กูแสดงอิทธิปาฏิหาริย์อีกกระทงหนึ่งเลย มึงอย่าให้กูด่าฉ่ำอีกกระทงหนึ่งเลยพอแล้วกูเหนื่อย ด่าฉ่ำ ฉ่ำของจริง เดี๋ยวกูมอบโล่ให้ กูได้โล่ก็อิจฉากู กูขายเสื้อได้ก็อิจฉากู กูมีคนฟังมากก็อิจฉากู คนแห่แหนไปลุมกูไปฟังธรรมกับกูก็อิจฉากู มหัศจรรย์มาก กูสอนธรรมะเก่งกว่าอิจฉากู กูสอนธรรมะคนเข้าใจมากกว่าไม่มีคนไปเข้าไปฟังมันอิจฉากู มาฟังกูเยอะอิจฉา พยายามบัฟกูว่ากูพูดผิดสอนผิดพอเวลากูถามว่าสอนผิดเรื่องอะไรตอบไม่ได้ก็เลยใส่ร้ายป้ายสีกูละนี่ไงมันไม่เป็นวาจาสอนธรรมะต้องมีความเคารพธรรมพูดจาโวยวายไม่ได้นะพูดมึงพูดกูไม่ได้นะมันเป็นความไม่เคารพธรรมไปด่าเขาได้ยังไงพูดแรงเกินไปขนาด หาข้อผิดกูไม่ได้ก็เลยโบยเข้ามาที่อาการกูเลยทีนี้ อิจฉากู ด่ากูฉ่ำแต่ตัวเองทำทุกอย่าง มึงว่าแปลกไหม ด่ากูฉ่ำแต่ทำเองทุกอย่าง ด่ากูว่ากูทำแบบนั้นแบบนี้แต่เอากูไปด่า คนตื่นกระโถนคนตื่นกรรม ตื่นจริงเหรอ คนประเภทนี้เหรอ เดี๋ยวเอาด็อกเตอร์คนนั้นไปเชือดเดี๋ยวเอาด็อกเตอร์คนนี้ไปเชือด ไอเบียร์รอเลย ไอเบียร์น้องเบียร์ แต่บอกไม่อิจฉานะ แต่อาการทุกอย่างชัดมาก กูมองมาจากดาวอังคารกูยังเห็นอาการอิจฉามึงเลย กูมองมาจากดาวอังคารไม่ต้องใช้กล้องอะไรส่องเลยกูยืนมองเฉยๆจากดาวอังคารกูยังเห็นความอิจฉาริษยาในใจมึงเลย อาการมึงมาออกชัดมาก อาการออกโคตรชัด ชัดมาก ไม่มีอะไรชัดไปกว่านี้ เดี๋ยวกูส่องก่อน ส่องแป๊บหนึ่งนะทุกคนส่องขอส่องก่อน ส่องสันดานนะส่องสันดาน โอ้ยชัดมากเลยอ่ะส่องอีกได้กระโถนใหม่มาส่องหน่อยส่องหน่อยส่องส่องโอ้ยชัดเจนมากเลยจำแจ้งแดงแจ๋ โอ้ยเห็นทุกอย่างเลยดูสันดานสิอิจฉามากเลยโอ้ทำไมความอิจฉามันหนาแน่นขนาดนั้นเนาะ ทำไมเธออิจฉาเก่งจังเลยล่ะ กูปั่นกูปั่น มึงว่าคุณหนุ่มกรรชัยโหนกระแสปั่นเก่งใช่ไหมกูปั่นเก่งกว่า กูเนี่ย number one ไม่ใช่ด้านดีนะด้านปั่น ไอ้แท็กพลันยูมันเอากูไปรายการปั่นกระแสนะกูอยากปั่นแบบนี้มากในรายการมันแต่มันจั่วหัวคำถามไม่ดีเดี๋ยวตอนหลังกูไปปั่นเอง เดี๋ยวกูอาศัยรายการมันปั่นเอง กูชอบมาก ไม่ต้องไปพิธีกรสัมภาษณ์กูเดี๋ยวกูจัดการเอง ปั่นกระแสของรายการแท็กพลันยูนะมันเชิญกูไปวันนั้นนี่ มึงต้องดูว่าปั่นกระแสเป็นยังไงนี่ปั่นกระแสต้องเจอกูอาการอย่างนี้เรียกว่าปั่นของจริง นี่อาการปั่น มึงปั่นสู้กูไม่ได้หรอก มึงไม่เหนือกูหรอกกูบอกให้ ไม่มีทาง ขนาดกูด่าคนยังขำขนาดเนี้ยกูมีความสุข กูไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลยมึงด่ากูไปด่าด่าเลยมึงยิ่งด่ากู กูได้ยิงโล่กูได้โล่มึงด่ากูชามอีกกูได้โล่มาอีก มึงด่าต่อไปอ่าด่าต่อไปเดี๋ยวกูได้โล่ไปตอนที่สอง ด่าอีกไหมอ่าด่าอีกกูได้โล่มาอีกใบหนึ่งอ่า ด่าไหมด่าเลยยิ่งด่ากูยิ่งดังยิ่งด่ากูยิ่งได้โล่อ้าวทำไมกูจะไม่ด่าล่ะ มึงด่ากูเลย เกลียดกูเยอะๆกูยิ่งโด่งดังมึงยิ่งเกลียดมากยิ่งปั่นกูดีขึ้นเท่านั้นอ่ะมึงยิ่งด่ากูกูยิ่งเป็นกระแส เอาเลย กูชอบมาก กูได้ประโยชน์อ่ะมึงน่ะเสียประโยชน์นะกูบอกให้ เพราะมึงปั่นเท่าไหร่ก็ปั่นไม่ขึ้นแต่กูปั่นแป๊บเดียวขึ้นเลย ง่ายมาก เอาเลยจ้ะ นี่ คนเกลียดกูจนกูได้โล่นี่ นี่มึงดูมึงดูมึงดู เกลียดจนได้โล่เขาเกลียดกูแต่กูได้โล่เขาด่ากูทำลายกูแต่กูได้โล่ เขาด่ากูกูยิ่งดังเขาด่ากูมีเจตนาในการทำลายกูให้กูมอดไหม้แต่กูกลับดังขึ้น ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาสนับสนุนกลุ่มคน